สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้มาพบกับต้องแต้วชาแนลอีกแล้วจ้ามื้อนี้แต้วสิพามากิน ผัดมาม่าจ้าผัดมาม่าอันนี้ไหมจ้า สองห่อจ้าพี่น้องสองห่อจ้า สองห่อ เผ็ดคูณสองว่าซั่นเพิ่นว่าเว้ย ลองเบิ่งอยู่ไร่อยู่สวนจ้าพี่น้อง อยู่ไร่อยู่สวน มื้อนี้มาเอาหญ้าผักหวานจ้าโอ้ยร้อนคักมื้อนี้แดดเบิ่งพู้นน่ะ เมื่อวานนี่ฝนตกจ้าพี่น้องมื้อนี้แดด แดดคักแดดแน่เด้อจ้า คนไร่คนนาคนทง กินจั่งใดก็กินเนาะจ้าพี่น้องเอ้ยกินจั่งใดก็แซ่บดอกจ้าอยู่บ้านเฮา อื้อ พู้นน่ะ หม้อคลาสสิกอีหลีเดะอยู่ทุ่งพี่น้องจ๋า มาจ้าพี่น้อง สิกินเบิดบ่มื้อนี้สองห่อจ้า กับผัก โหระพาจ้า มาจ้าพี่น้องมากินนำกันจ้า อืม กินเบิ่งดุยมันสิเผ็ดส่ำใดเนาะจ้าพี่น้อง <laughs> มาจ้ามากินนำกันจ้า อืม อืม เผ็ดตั้งแต่คำแรกพี่น้อง <coughs> ข้างหลัง ก็สวนเขาเด้อจ้ะ แต่กำลังตัดหญ้าผักหวานจ้ะ แดดคัก ตอนนี้อยู่หนูอยู่ใต้ร่มไม้ ข้างๆก็แดด อดเอา อืม ป้าบักนัด ปลูกไว้ถ้ากินจ้ะบักนัดบักนาว เทิงพู้นก็ ผักหวานจ้ะพี่น้อง เบิ่งเอาโลดวิว สิย้ายไปเรื่อยๆล่ะจ้ะ อืม โหนี่โหระพานี่ก็ปลอดสารเดะจ้ะ เก็บมาจากสวนเรานี่ล่ะ ช่วงนี้ก็เอาหญ้าผักหวานจ้ะพี่น้อง ผักหวานหญ้ารกรก อืม เผ็ดอีหลีพี่น้องบ่ได้ตั๋ว บ่งามปานใดดอกเห็นมันจะสวนเขา ไม่ได้ฉีดยาฉีดยามันนะพี่น้อง อืม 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 อันนี้ก็เผ็ดตื้มเนี่ย พี่น้อง เผ็ด เผ็ดคูณสองค่ะ อืม พี่น้องเอ้ย กินเบิดบ่ค่อย มันก็มาลกหญ้า ผู้หนึ่งลกผู้หนึ่งตัด แซ่บมาก เผ็ดพี่น้องเอ้ย ยุง ยุงไหลอยู่สวน อืม เผ็ดพี่น้องจ้า เฮ้ย อืม เผ็ดๆพี่น้อง อืม เอาไปแล้วจ้ะ เผ็ดเผ็ด ไม่ไหว บ่ไหวจ้าพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะจ้า ฝากติดตามช่องต้องแต้วชาแนลด้วยนะจ้า ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย